สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดกันถึงกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งทำการอัปเดตเข้ามาเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าบางกิจกรรมเนี่ยมันจะมีหุ่นทหารระดับ 4 ดาวม่วง ระดับ 1 ดาวส้มนะครับ มาให้เราแลกเอาไปใช้งานกันด้วยนะครับผม ซึ่งในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันไม่มีกิจกรรมไหนเลยนะครับ ที่มีหุ่นทหารระดับ 4 ดาวเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมแรกเป็นกิจกรรม Luffy New World นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็เพียงแค่ผู้เล่นนะครับทำการล็อกอินเข้ามาในเกมให้ครบตามจำนวนวันที่กำหนดนะครับ ก็คือ 7 วันเนาะถ้าล็อกอินเข้ามาในเกมครบ 7 วันก็รับไปเลยนะครับ ตัวละคร Luffy New World นะครับผม 1 ตัวรับกันไปแบบฟรีๆเลยนะครับ แต่ว่ากิจกรรมในรอบนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างพิเศษหน่อยก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้ชิ้นส่วนตัวละครลูฟี่ครบ 50 ชิ้นส่วนเนี่ย เราจะต้องทำการล็อกอินเข้ามาในเกมให้ครบ 7 วันนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครมาเล่นช้าหรือว่าลืมล็อกอินไปแม้แต่วันเดียวเนี่ย ก็จะทำให้ได้รับชิ้นส่วนตัวละครลูฟี่ New World ไม่ครบ 50 ชิ้นส่วนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมเข้ามาล็อกอินเพื่อรับของรางวัลฟรีกันด้วยนะครับผม นอกจากจะมีลูฟี่ New World แล้วเนี่ย มันก็ยังมีพวกถังเบียร์ มีเพชร มีอะไรหลายอย่างเลยนะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมหลักที่มีในสัปดาห์นี้กันดีกว่านะครับ ว่ามันมีกิจกรรมอะไรแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมแรกก็เป็นกิจกรรม Luffy New World Awaken นะครับ ก็เพียงแค่ผู้เล่นนะครับทำการอัปเกรดตัวละคร Luffy New World นะครับ ให้ได้ระดับดาวตามที่มันกำหนดเนาะก็สามารถรับของรางวัลฟรีๆได้เลยนะครับ เริ่มต้นที่ 6 ดาวนะครับผมไปจนถึง 10 ดาวนะครับ อันนี้ก็ถ้าใครสุ่มได้ตัวละคร Luffy New World มาหลายๆตัวเนี่ย ก็น่าจะสามารถทำกันได้อยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่กิจกรรมต่อไปนะครับผม เป็นกิจกรรมอันนี้เลยนะครับ กิจกรรม Exchange Hero นะครับ ก็เป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนตัวละครฮีโร่ระดับ 5 ดาวเนาะ เพียงแค่ผู้เล่นนะครับ เอาตัวละครระดับ 4 ดาวนะครับผมสังกัดอะไรก็ได้จำนวน 4 ตัว แล้วก็ตัวละครระดับ 5 ดาว สังกัดอะไรก็ได้อีก 1 ตัวนะครับ พร้อมกับไอเทมลูกกวาดนะครับผมอีก 10 ชิ้น สามารถเอามาแลกเปลี่ยนตัวละครระดับ 5 ดาวตามที่มันกำหนดได้เนาะ ซึ่งก็จะมีนามินะครับผมมีปู่กราฟนะครับ มีเวอร์โก้ มีชิริวนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นสโมเกอร์นะครับแล้วก็เป็นลูฟี่เนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับถ้าใครสามารถแลกได้ครบ6ตัวเนี่ยก็ควรจะแลกให้หมดเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะได้รับตัวละครมาแล้วเนี่ยเรายังได้รับไอเทมผลไม้ปีศาจด้วยนะครับซึ่งเจ้าไอเทมผลไม้ปีศาจเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน rare item ที่ค่อนข้างหายากอยู่พอสมควรนะครับนอกจากนั้นยังได้หินรีตัวละครด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเราทำการแลกเปลี่ยนตัวละครที่มันเป็นสังกัดอินแล้วก็ไซโคนะครับเราก็จะได้รับหินรีตัวละครเพิ่มมาอีก1ชิ้นเนาะถ้าเรารีสีสังกัดข้างต้นเนี่ยเราจะได้แค่ก้อนเดียวนะครับแต่ถ้าเรามารีสังกัดอินกับไซโคเนี่ยจะได้เพิ่มมาอีก1ก้อนเป็น2ก้อนนะครับผมก็ลองบริหารจัดการกันดูนะครับถ้าใครแลกได้ครบก็ดีถ้าแลกไม่ครบจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าอย่างน้อยนะครับแลกสโมเกอร์กับลูฟี่เก็บไว้ก็ยังดีนะครับเพราะว่า2สังกัดเนี่ยมันค่อนข้างหายากนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่กิจกรรมต่อไปนะครับผมกิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรม One Piece Box Set นะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับกิจกรรมเอาไอเทมแพ็กเกจมาขายนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันก็จะถามว่าถูกไหมมัน ก็ยังไม่ถึงกับถูกมากนะครับถ้าจะให้ราคาถูกจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นกิจกรรม discount เนาะก็คือกิจกรรมลดราคานะคะในร้านค้าขายเพชรนะครับแต่ว่ากิจกรรมอันนี้มันเหมือนเป็นชุดแพ็กเกจมากกว่าเนาะถ้าใครอยากได้ไอเทมอะไรเนี่ยก็สามารถมาแลกซื้อได้เลยนะครับผมไอเทมที่น่าสนใจก็จะมีพวกชุดระดับ4ดาวนะครับผมแล้วก็จะมีพวกถังเบียร์เนาะพวกแต้มกิวอันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงอยู่เนาะถ้าใครมีเพชรเหลือเยอะๆเนี่ยจะเอามาแลกชุดเซตระดับ5ดาว6ดาวก็ได้นะครับมันก็จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นมาอีกนะครับผม โอเคนะครับต่อไปเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนรอคอยนะครับรวมถึงผมด้วยนะก็คือกิจกรรม Hero Soul Shop นะครับผมก็จะเป็นร้านค้านะครับที่ให้เราเนี่ยเอาแต้มวิญญาณสีฟ้านะครับผมตามจำนวนที่กำหนดเนี่ยมาสามารถแลกรับไอเทมที่เราต้องการได้นะครับไอเทมในร้านค้าเนี่ยก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่า EXP เนาะมีถังเบียร์ให้แลกด้วยนะครับที่สำคัญเลยก็คือจะมีทหารระดับ1ดาวม่วงนะครับผมทหารระดับ4ดาวม่วงแล้วก็ทหารระดับ1ดาวส้มมาให้เราแลกนะครับผมแต่จำนวนแต้มที่ใช้แลกเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับถ้าเป็นทหาร4ดาวม่วงเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 4,000 แต้มวิญญาณเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะแลกได้ประมาณ2ครั้งนะครับผมเช่นเดียวกันทหาร1ดาวส้มนะครับก็จะใช้แต้มวิญญาณประมาณ 8,000 แต้มก็สามารถแลกได้ประมาณ2ครั้งนะครับถ้าอ้างอิงจากกิจกรรมในรอบที่แล้วเนาะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าจะมี กล่องนะครับผม ตัวละครทหารนะครับระดับ1ดาวม่วงมาให้เราแลกซื้อด้วยเนาะราคาก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับอยู่ที่ประมาณ 8,000 แต้มวิญญาณนะครับผมแต่ถามว่ากล่องนี้ดีไหมกล่องนี้ดีนะครับเพราะว่าหลังจากที่เรากดใช้งานแล้วเนี่ยเราจะได้รับทหาร1ดาวม่วงมาครบทุกสังกัดเลยนะครับมันไม่ใช่แบบว่าเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนาะแต่ว่าเราจะได้ครบทั้ง6ตัวเลยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่เนาะถ้าจะให้เลือกเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับว่า ID ของแต่ละคนเนี่ยกำลังขาดทหารระดับไหนอยู่นะครับก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ สำหรับแต้มวิญญาณนะครับก็สามารถหาได้จากการเอาตัวละครระดับตั้งแต่3ดาวขึ้นไปนะครับผมเข้าไปย่อยในฟังก์ชัน Ultra นะครับถ้าระดับ3ดาว1ตัวเนี่ยเราจะย่อยได้แต้มวิญญาณแค่10แต้มนะครับแต่ถ้าเป็นระดับ4ดาว1ตัวเนี่ยเราจะย่อยได้แต้มวิญญาณ26แต้มนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นตัวละครระดับ5ดาวเนี่ยเวลาเราเอามาย่อยจะได้รับตัวละครละ260แต้มวิญญาณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะย่อยเนี่ยก็แนะนำว่าย่อยตัวละครระดับ5ดาวกำลังดีนะครับผมเพราะว่ามันจะได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ ส่วนหลายๆคนอาจจะถามนะครับว่าแล้วจะเอาตัวละครสังกัดไหนมาย่อยดีนะครับก็ แล้วแต่ได้เลยนะครับแต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งแล้วกันถ้าจะเอาทหารระดับเอาตัวละครระดับ5ดาวมาย่อยเนี่ยให้เว้นเอาไว้นะครับผมตัวละครสังกัดอินกับไซโคระดับ5ดาวเนี่ยก็คือสีม่วงกับสีเหลืองนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าเอามาย่อยนะครับผมแต่ถ้ามันจำเป็นต้องใช้จริงๆก็ย่อยได้นะครับเพราะว่า เจ้าทหารเจ้าตัวละครสังกัดสีม่วงแล้วก็สีเหลืองเนี่ยมันค่อนข้างหายากนะครับในระดับ5ดาวเนาะถ้าเป็นไปได้ก็เก็บไว้แต่ถ้ามันจำเป็นต้องย่อยก็สามารถย่อยได้นะครับผมถ้าเกิดว่าย่อยแล้วมันทำให้ ID เราเก่งขึ้นเนี่ยก็ย่อยได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่กิจกรรมต่อไปนะครับผม สำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรม Blacksmith Event เนาะก็ อันนี้ก็จะมาบ่อยหน่อยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะให้ผู้เล่นนะครับเอาอุปกรณ์สวมใส่นะครับระดับที่มันกำหนดพร้อมกับเงินเบลีแล้วก็เพชรอีกจำนวนหนึ่งนะครับสามารถมาอัปเกรดเพิ่มระดับอุปกรณ์ของเราได้เนาะถ้าสมมุติว่าเรามีชุด5ดาวนะครับ1ชุดก็สามารถเอาเงิน60ล้านเบลีนะครับพร้อมกับเพชร 8,000 เนี่ยมาอัปเกรดเป็นชุดเซตระดับ6ดาวได้นะครับแล้วก็ถ้ามีเงิน100ล้านพร้อมกับเพชร 20,000 นะครับก็สามารถเอาชุดระดับ6ดาวเนี่ยมาทำการแลกเปลี่ยนเป็นชุดเซต แต่ละสายได้เลยนะครับผมก็มีให้เลือกทุกสายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Slasher กัปตัน Shooter Support Fighter เนาะถ้าใครมีเพชรเหลือเยอะๆเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแต่ผมว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยกิจกรรมนี้ถ้าเราอยากจะทำจริงๆนะครับให้มันมีมาพร้อมกับกิจกรรมสะสมใช้จ่ายจะดีกว่าเนาะเพราะว่าเพชรที่เราเสียไปเนี่ยเราก็จะได้รับรางวัลจากกิจสะสมใช้จ่ายเพิ่มมาด้วยนะครับถ้าเรามาทำตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นกิจกรรมวนลูปนะครับผมก็คือกิจกรรมสุ่มกาชาแก้วเบียร์นะครับผมเป็นกิจกรรมสุ่มกาชาถังเบียร์เนาะแล้วก็กิจกรรมหมุนวงล้อสปินนะครับผมส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมเก่าแล้วนะครับจะหมดเวลาพรุ่งนี้ 10 โมงเนาะถ้าใครยังไม่ได้แลกก็อย่าลืมมาแลกด้วยนะครับกิจกรรมต่อมานะครับผมเป็นกิจกรรมนะครับผมเอาไอเทมที่ได้จากบอสคิซารุเนี่ยมาสามารถแลกซื้อของในร้านค้าได้นะครับไอเทมบอสคิซารุเนี่ยเราจะได้มาจากกิจกรรมบอสคิซารุนะครับผมก็คือเวลาเนี่ยที่เรานะครับทำการสุ่มกาชาแก้วเบียร์กาชาถังเบียร์หรือหมุนวงล้อสปินเนี่ยเราจะมีโอกาสได้รับไอเทมนะครับผมที่เป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้ตีบอสคิซารุนะครับผมถ้าเราสะสมครบ 20 ชิ้นนะครับเราก็จะสามารถโจมตีบอสคิซารุได้หลังจากบอสตายนะครับเราจะได้รับไอเทมที่เป็นเสื้อมา 1 ชิ้นนะครับผมบอสตาย 1 ตัวก็ได้ 1 ชิ้นนะครับถ้าอยากจะแลกของรางวัลดีๆเนี่ยเราก็ต้องตีบอสเยอะหน่อยนะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับนะครับใครที่ดองพวกกาชาไว้เยอะๆเนาะแล้วมาหมุนเนี่ยก็น่าจะได้รับไอเทมเอาไว้ตีบอสเยอะอยู่พอสมควรนะครับ โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมต่อไปก็เป็นกิจกรรม Wanted นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าผู้เล่นนะครับไปสุ่มกาชาถังเบียร์นะครับแล้วได้รับตัวละครอุซบมาเนี่ยก็จะได้รับชุดระดับ4ดาวมาฟรี1ชุดนะครับผมกิจกรรมนี้สามารถรับได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ถ้าใครสุ่มกาชาถังเบียร์นะครับแล้วเปิดได้ตัวละครลูฟี่นิวเวอร์นะครับผมก็จะได้รับถังเบียร์มาเพิ่มอีก5ถังนะครับกิจกรรมนี้สามารถทำได้2ครั้งนะครับแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายก็เป็นกิจกรรม Lucky Point เนาะก็เหมือนกับกิจกรรมในทุกๆรอบนะครับทุกครั้งที่เราทำการสุ่มกาชาแก้วเบียร์กาชาถังเบียร์หรือว่าหมุนวงล้อสปินเนี่ยครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับเราก็จะได้รับไอเทมลูกเต๋านะครับผมซึ่งถ้าเราได้รับไอเทมลูกเต๋าครบตามจำนวนที่กำหนดเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลตามที่มันระบุไว้นะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรายละเอียดกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าก็ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับถ้าใครนะครับสามารถหาหินวิญญาณมาแลกพวกหุ่นทหารเก็บไว้ได้เยอะๆเนี่ยก็จะยิ่งสามารถอัปเกรดตัวละครได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแต่สำหรับใครนะครับที่จะเอาตัวละครไปย่อยนะครับเพื่อเอาแต้มวิญญาณเนาะก็อย่าลืมบริหารจัดการกันให้ดีด้วยนะครับเพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีอยู่1กิจกรรมนะครับที่ยังไม่เข้ามาเนาะก็คือกิจกรรมที่ให้เราหาตัวละครระดับ5ดาวทุกสังกัดนะครับตามจำนวนที่กำหนดเนาะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสังกัด Strength Dex Vit แล้วก็ AGI เนี่ยรู้สึกว่าจะให้หาตัวละครระดับ5ดาวอย่างละ3ตัวนะครับแล้วก็สังกัด INT กับไซโคนะครับให้หาตัวละคร5ดาวอีกสังกัดละ2ตัวเนาะซึ่งกิจกรรมอันนี้เนี่ยมันหายไปประมาณ3อาทิตย์แล้วนะครับผมนั่นก็หมายความว่าถ้ากิจกรรมอัปเดตเข้ามาในอาทิตย์หน้าอีกเนี่ยก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่กิจกรรมนี้จะเข้ามาเนาะยังไงก็พยายามเก็บจิ๊กซอว์หรือว่า สะสมพวกจิ๊กซอว์พวกเนี้ยเก็บเอาไว้บ้างนะครับผมเวลาที่มันมีกิจกรรมเข้ามาจริงๆเนี่ยเราจะได้ทำกันได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับข้อมูลต่างๆที่ผมได้รีวิวไปเนี่ยถ้าหากมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำผมได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับขออย่างเดียวคอมเมนต์ด้วยความสุภาพก็พอนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ